ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ revo 2.4 ตัว Mid Z Edition นะครับเพิ่งเป็นข่าวไปเลยนะครับว่ายึดเกาะถนนดีนะครับโอ้โหนะหลุมเบิ่มนะครับ ยังอยู่ได้นะยึดเกาะถนนดีมากนะครับนะสำหรับ TOYOTA REVO นะครับ Smart Cab Z Edition ครับคันนี้ เลขไมล์ 12,000 เท่านั้นนะครับรถปี 2023 แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ 459,000 นะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะครับสีเทาดำหมูป่าตัวนี้เลยนะครับไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นี่คือตัวมิดนะครับก็ถือว่าสวยถือว่าครบนะครับพวงมาลัย multifunction ยางเป็นของมิชลินครับพี่ ปี 2023 ก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับใครตามหาตัว Z Edition ตัวสีเทาดำอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่าเลขไมล์แค่ 12,000 เท่านั้นนะครับเลขไมล์แท้ นะครับ 12,000 เท่านั้นได้สีเทาดำคันนี้เลยพี่นะครับโดยรวมนะด้านในบอกเลยว่า ยิ่งกว่าป้ายแดงนะครับสวยกริบนะรถอย่างหอมเนาะแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศนะครับนั่งรออยู่บ้านเตรียมเอกสารไว้เนาะผมมีไฟแนนซ์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเป็น dealer ขนาดใหญ่เนาะเรื่องดอกเบี้ยเรื่องอะไรผมได้เหนือกว่าเต็นท์เล็กแน่นอนนะครับซื้อสดผมก็มีข้อเสนอพิเศษให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับรอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมเนาะแมนเพชรยนต์นะครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของกระบะนะครับสีเทาดำตัวมิดครับโอ้โหรถปี 2023 เลขไมล์ 12,000 เท่านั้นนะครับอยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยนะใครตามหาตัวมิดไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้เลยพี่นะครับแถมได้คันสีดำด้วยเนาะนะครับ warranty จากศูนย์หมดยังครับพี่นะครับยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ นะครับ3 ปีหรือ 100,000 โลนะครับยังอยู่ครบเลยนะครับสามารถเอาเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ปกตินะครับก็จะมีในการ service เกินอะไรนะที่เขารับประกันนะครับก็ยังคงมีอยู่สำหรับคันนี้เนาะนะครับป้ายทะเบียนนะครับ6605 แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของไฟด้านหน้านะครับตัวมิดนี่มาดูก่อนเลยนะครับ แตกต่างจากตัว NT มากนะครับไฟด้านหน้ามีในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ Daytime LED นะครับไฟเลี้ยวเป็นแบบ Lightning อย่างแบบนี้เลย ด้านในโคมครับลงดำตัดโครเมียมครับให้ความหรูหรายิ่งขึ้นสภาพโคมไฟสวยใสครับป้ายแดงชัดๆนะแล้วก็ในส่วนของเบ้านะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปใส่ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับเขาทำเบ้ามาให้แล้วเรียบร้อยสามารถไปใส่เพิ่มเติมได้ นะครับนี่ครับแก็บระหว่างกันชนพี่ไม่ต้องพูดถึงนะ นี่ครับสีเทาดำเงาๆคันนี้เลยพี่ นะครับรถป้ายแดงชัดๆนะตรงนี้ด้านหน้านะครับเป็นหมูป่าเนาะทรงหมูป่านะครับตัวกระจังโครเมียมตรงกลางนะครับเป็นในส่วนของสีดำเป็น piano black แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ใหญ่มาก มือผมปิดไม่มิดเลยนะ นี่ครับโอ้โหนะนี่ครับแจ่มๆเลยส่วนทั้งสองฝั่งพี่นะครับรอยลักยิ้มรอยอะไรแทบไม่มีนะครับและคันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นแม็กอัลลอยของแท้จากทาง Toyota เนาะมาพร้อมกับยางมิชลินปี 2023 มาในขนาดยาง 215/65 R16C นะครับก็เป็นยางสำหรับกระบะอยู่แล้วนะบอกเลยว่า ใช้งานได้ยาวๆนะปี 3 ใช้อีกประมาณสัก 2-3 ปีค่อยเปลี่ยนทิ้งนะครับเพราะว่าเป็นยางของมิชลินด้วยเนาะโดยรวมคันนี้นะครับยังไงก็ป้ายแดงราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะนะภาษีพรบมีการต่อให้นะครับเลขไมล์แค่ 12,000 เท่านั้นย้ำอีกทีว่าเลขไมล์ 12,000 รถปี 2023.23 เลยนะครับ คันนี้ถือว่าโอเค นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับสติกเกอร์ Z Edition อะไรอยู่ครบนะ โอ้โหคัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอนเพราะว่าผมมีในส่วนของ warranty ให้นะครับถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมรับซื้อคืน 100% เนาะนะครับ liner นี่ครับ คือแบบไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักอะไรมาเลยนะพี่นะครับแบบแม่พิมพ์นี้อยู่ครบนะ สะโพกครับซ้าย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะการพับเหล็กอยู่ครบ แล้วก็สะโพกขวา นี่ครับ โอ้โหนี่ครับไฟเลี้ยวนะสวยๆใสๆ นะครับไม่มีจุดแตกหัก อยู่ในสภาพดีนะครับแล้วก็ด้านหลังนะก็ตรงตามรุ่นนะครับตัวเตี้ย จะไม่มีในส่วนของกันชนด้านหลังให้ที่เราเห็นอยู่คือเขาเพิ่มออปชันจากทางป้ายแดงมาหรือไปติดตั้งข้างนอกมานะครับถ้าเอาตามตรงรุ่นจะไม่มีในส่วนของกันชนให้นะครับแต่คันนี้นะครับ ไหนๆก็ได้ถ่ายแล้วนะไหนๆก็ได้พูดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับมูลค่าอยู่ประมาณ 7-8,000 บาทเดี๋ยวผมแถมให้ได้ นะครับลองมาพูดคุยกันดูเนาะเรื่องข้อเสนอนะครับของแถมผมจัดเต็มแน่นอนนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างไม่ว่าจะเป็นซ้ายและขวาอยู่ในสภาพดีล้อแม็กแจ่มๆสวยทั้ง4ล้อ นะครับแล้วก็ในส่วนของมือจับเป็นโครเมียมถ้าเป็นในส่วนของตัว NT มันจะเป็นในส่วนของที่เป็น สีดำด้าน นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีดำด้านนะแตกต่างกันเยอะอยู่นะตรงนี้ได้โครเมียมแล้วเรียบร้อยบ่งบอกว่า ค่าไม่ใช่ตัวโลนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกันศาสตร์มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับไปดูด้านในกันดีกว่าพี่ นะครับด้านในนะครับกินไม้ยังอยู่นะครับนะกินไม้ยังอยู่ครบเลยพี่นะครับตัวเบาะแคปมีมาให้นะครับพนักพิงด้านหลังมีมาให้เนาะแล้วก็สภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวย นะครับรถสภาพป้ายแดงแบบนี้หาได้ที่ไหนครับนอกจากเพชรยนต์เท่านั้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยตัว NT นะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดา นะครับและที่สำคัญหน้าจอตรงนี้นะครับแสดงผลข้อมูลแบบดิจิตอลแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เครื่องเล่นเป็นจอทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ Android Auto ได้สามารถรองรับในส่วนของ Apple CarPlay ได้ด้วยพี่โอ้โหนะตอนนี้นะครับในส่วนของ Toyota ไม่ห่วงออปชันแล้วเนาะในหน้าจอของทัชสกรีนให้มาตั้งแต่ตัว NT แล้ว นะครับหัวน็อตนี่สวยมาก นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับสำหรับคันนี้เนาะมา ในสำหรับตัวเบาะคู่หน้านะครับถุงตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับนะก็ยังไม่ได้แกะเลยนี่ครับ นะรหัส Toyota เลยนะครับตัวนี้ เขาน่าจะ เหงื่อหรือเปล่านะกันเหงื่อกันอะไรนะเขาเลยไม่ได้เอาออกนะครับแต่ถ้าใครอยากให้ผมเอาออกให้ผมเอาออกให้ได้นะครับแต่ผมยังคงไว้แบบนี้อยู่นะมันจะได้ไม่ต้องสกปรกฝุ่นมาเกาะเนาะ นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกหน้าต่างนะครับปรับไฟฟ้า central lock แล้วก็หน้าต่างไฟฟ้านะครับ ออโต้ฝั่งคนขับตรงนี้เป็นแบบผ้า นะครับเป็นแบบผ้าเนาะแต่ใครอยากหุ้มหนังนะครับ ถ้า cab มันไม่ได้แพงมากนะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเองหุ้มนะครับ หุ้มแบบใหม่เลยนะแบบไม่ใช่แบบเอามาสวมนะ นะครับอยู่ประมาณ 5,000 6,000 ประมาณนี้ถ้าใครอยากให้ผมทำให้นะครับเดี๋ยวผมติดต่อ dealer ให้ งานเนียนกริบแน่นอน นะครับแล้วก็ด้านในนะครับขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูให้ฟังแล้วกัน นี่ครับ เป็นจอดิจิตอลเนาะในส่วนของเห็นสติกเกอร์สีขาวไหมครับตัว BH แล้วก็ 8 นะครับก็เป็นสติกเกอร์จากโรงงานผมยังไม่ได้แกะออกนะครับ ก็โดยรวมถือว่าโอเคกลิ่นใหม่อยู่ครบเนาะพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการควบคุมหน้าจอแสดงผลข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้เป็นในส่วนของการควบคุมหน้าจอของเครื่องเล่นตรงนี้เนาะนะครับผ่อนเสียงอะไรเสียงตรงนี้ได้จอ touch screen แล้วเรียบร้อยนี่ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB iPod นะครับ Smart Link แล้วก็ในส่วนของตัว Android Auto นะครับหรือใครอยากเชื่อมต่อในส่วนของใช้ในส่วนของ iPhone นะครับก็ไป เพิ่มแอปพลิเคชันที่ทาง Toyota ได้นะครับเป็นแอปแท้เนาะ Apple CarPlay ก็สามารถไปเพิ่มได้มันรองรับได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะทั้ง Android แล้วก็ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ระบบแอร์เย็นเจี๊ยบอยู่แล้วนะครับระบบ เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับมีโหมด Eco Power Mode ให้ นะครับมีให้นะ Entry ไม่มีให้นะครับแต่ตัวนี้มีให้แล้วเรียบร้อย นะครับแล้วก็ในส่วนของแต่ตัวแดชบอร์ดนะครับสวยๆแล้วก็ในส่วนของนี่ครับถุงยังไม่ได้แกะเลยนะที่บังแดด นะครับตัวไฟนะสว่างไสวแบบนี้เลย ภาพหลังคาด้านบนรอยยันมาอุดก็ไม่มี นี่ป้ายแดงชัดๆพี่ผมว่าซื้อสดคุ้มเลยนะ <laughs> คันนี้ซื้อสดคุ้มเลยพี่นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องเครื่องยนต์ต่อไปครับว่าจะเป็นสภาพอะไรยังไง ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วบล็อกเดียวกันกับ4ประตูยกสูงเลยนะครับ150 แรงม้าอัตราการเร่งดีกว่า4ประตูแน่นอนเพราะว่าน้ำหนักเบากว่านะครับเครื่องยนต์ดีเซลเนาะตัวนี้ขนาดเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับแบตเตอรี่เกิน 2 ปีเปลี่ยนทิ้งนะครับแต่คันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเดือน 6 ปี 68 นะครับเพิ่งเปลี่ยนให้เลยแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของแยกโซล่านะครับ อยู่ในสภาพดีการ mark การอะไรจากโรงงานอยู่ครบนะเสียงเครื่องเดินปกตินะครับ นี่หัวน็อตนี่กริบๆเลยพี่ นะครับ เรื่องคุณภาพรถเราได้ที่ 1 ของประเทศมานะครับ การคัดมาและที่สำคัญในส่วนของตัวหัวน็อตนี่สวยมาก ร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัดเนาะนี่ครับ นี่พี่นะครับสีเดิมรอบคัน นะครับนะสีเดิมรอบคันนะครับตัวกิฟตัวอะไรอยู่ครบ เนาะ นี่ครับ โอ้โหพี่นะครับคานด้านหน้าร่องการใช้งานเห็นได้ชัดเนาะใครดูรถไม่เป็นนะครับมาให้ผมดูให้ นะครับไม่ต้องไปจ้างช่างเสียเงินเสียคำเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวหม้อน้ำนะครับก็เป็นหม้อน้ำของแท้อยู่แล้วนะครับเรื่องการคัดรถนี้ไว้ใจผมได้เนาะแผ่นกันความร้อนก็ไม่มีฉีกขาดนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัว 2.4 ตัวมิดนะครับตัว Z Edition ตัว Smart Cab Gear Manual นะครับราคา 459,000 เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,000 ไปปลายๆนะครับใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับสุดท้ายนี้เนาะก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่เซิร์ฟนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ